สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan นะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปพิชิตหลายพันโค้งกันเลยค่ะ พวกเรามาจากทางดอยอินทนนท์มุ่งหน้าไปทางเส้นทางอำเภอแม่แจ่มนะคะ ตามทางก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วก็ทะเลหมอกข้างทางสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ จุดหมายของพวกเราวันนี้ก็คือจะพาเพื่อนๆไปชมทุ่งดอกบัวตองกันค่ะ อยู่ที่ดอยแม่อูคอนะคะ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
รถยุค เก้าสิบ เอส เดินทางได้ทั่วไทยจ้า
โอ้ นี่ต้อนรับสู่ทุ่งดอกบัวตอง คือเส้นข้างนี้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่นี่ไง หนองเขียว
เขียวจ้า
บ้านหนองเขียว
ทุ่งดอกบัวตองสิบสี่กิโล ไปบ้านแม่อุคอเจ็ดกิโลอ๋อโอเค วันนี้นะคะเรามาอยู่ท่ามกลาง ทุ่งดอกบัวตองแล้วนะคะเพื่อนๆ
ทางขึ้นดอยแม่อูคอครับ
กว่าจะถึงนะคะ โอ้โห หลายโค้งมากเลยครับ
สามกิโลแล้วครับ
สามกิโล เราก็จะเห็นแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ข้างๆทาง โอ้โห
ว้าว
ถึงแล้วครับทุกคน เย้ หลังจากที่นั่งทางโค้งมา โอ้ยถึงแล้วจ้า เย้ ยังบานเต็มทุ่งอยู่เลย วันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับ โอ้โห นี่จุดชมวิวค่ะ
อืมก็ขอจอดตรงนั้นหน่อยอ่ะ
อืม ดูนะครับ
ไม่เข้าเหรอโห
อ๋อ อืม โอ้ยทางลงเหรอ ต้องระวังนะ โอ้โห รถเยอะหนาแน่น รถติด รถกำลังถอยหลัง โอ้โห เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปก่อน โอ้โห ที่จอดตรงนี้ไม่ได้เลย รถเยอะมากเลยค่ะ อืม
โอ้โห
แน่นเลยนะ อืม
เดินขึ้นยังลำบากอ่ะ ดูน้องอันนี้สิ
ค่ะ
อืดอืดอืด
นี่เดี๋ยวใช้เดินถ่าย ดีกว่าสวยกว่านะ
มันต้องจอดตรงนู้นนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ เออดูนะคะ อุ้ยขอเปิดกระจกหน่อยเปิดกระจกให้หน่อย นี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะคะ เพราะทุ่งดอกบัวตองที่บานเต็มที่เลยนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมทุ่งบัวตองนะครับ
เย้
ลองแพนไปรอบๆนะครับผม
ไป
ด้านหลังเรานี่จะเป็นแบบว่าเหลืองเต็มทุ่งเลยนะฮะ อันนั้นครับ
เปิด
ฟืด
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงโน้
ครับผม
น
วันนี้เราจะเดินเข้าไปตรงนู้นกัน
เป็นจุดรับใบประกาศนะคะอ่า
ดอกไม่รู้เนี่ย
นี่นะคะ ถ้าใครขึ้นมาถึงตรงนี้นะ ก็
ผมเอานี้หนึ่งแล้วก็อันนี้สติกเกอร์สองใบครับ
ได้ใบประกาศ ใบประกาศใบเท่าไหร่นะคะ
ไปไปประกาศ
ใบประกาศสิบห้าบาทค่ะ
อ๋อสิบห้าแล้วก็สติกเกอร์นะคะ
โอ้ขอโทษ
เอ๊ะอันนั้น
ยี่ห้ากับ
ยี่สิบห้า
อ๋อ
กับ
สติกเกอร์สิบห้าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นห้าห้าเนาะ
เอ๊ะขอเล่มนี้ด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทุ่ง
แม่ฮ่องสอนแม่
กาดบัวตองอ๋อ กลัวหลงเหรอ ทัวร์จีน ทัวร์จีน by ป๊อบแนนใช่ <laughs> Welcome to ทุ่งดอกบัวตอง <laughs> ที่ดอยแม่อูคอนะคะ โอ้ย เริ่มหอบ
โอ้ เดินแค่นี้ยังเมื่อยภูกระดึงจะขนาดไหนวะนี่
หอบแหกแหก แหกแหกละ แล้วไหนวิวต้องดูจากข้างบนเนี่ย
อืม
เออ นี่ศาลาแปดเหลี่ยมเอาเมื่อก่อนเขาขายของตรงนี้นี่
ใช่
นี่
ขอพักก่อนนะ
โอ้โห จะเดินขึ้นไปตรงนั้นไหวไหม แดดมาแล้ว นี่ ทุ่งดอกเนี่ย ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม นู่น รถเราคันแดงจอดอยู่นู่น นี่วิวจากด้านบนนะคะ ไปต่อ ไปต่อจ้ะอ๋อ น่ารัก อ๋อ ได้มุมไหม <laughs> มุมเอิมหมดแล้วแน่นอน มีหอบแฮกอะค่ะ บนดอย ทุ่งดอกบัวตอง ก็มี หอบแฮกเหมือนกันนะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ ไม่ทันเลย
เห็นฝนกันไหมครับ แต่ว่ามันตกปอแปะยังไม่แรงมาก
โอ้ยดูแสง
โอ้แสงกำลังสวยเลยครับ
แสง โอ้โห อยู่บนนี้เลย ฝนก็ตกฟังเสียงฝนกัน รถเราอยู่นู่น นู่น นี่เชียร์
รถตู้ก็ไม่ออก
นี่นี่นี่คันแดงๆ อู้รถเราจอดอยู่นู่นค่ะ
คันแดงมีไม่กี่คันหรอกครับ
อืม
ส้มมีแดงคันเดียวเลยตอนนี้แดงกับเหลือง
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วเนาะ
โอ้สวยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ
บ๊ายบายครับทุ่งบัวตองเขาว่าไงล่ะจ้า
ตอนนี้เรากำลังเดินลงแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตกไปด้วย ที่บนดอยเลย ชุ่มฉ่ำกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan พวกเรากำลังจะลงจากดอยแล้วนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปปายกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ